ทุกคนซึ่งได้ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบสาม เมษายน ครอบครัวของท่านจะได้รับความรอด กิจการบทที่ สิบหก ข้อ สามสิบเอ็ด เปาโลกับสีลาสจึงกล่าวว่า จงวางใจในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วท่านและครอบครัวจะได้รับความรอด
เมื่อพระเจ้าทรงช่วยคุณให้รอด พระองค์มิได้ทรงคิดถึงแต่คุณเท่านั้น แต่ทรงคิดถึงทั้งครอบครัวของคุณด้วย นี่คือเหตุผลที่พระวจนะกล่าวว่า จงเชื่อและวางใจในพระเยซูเจ้า และท่านจะรอดได้ทั้งครอบครัวของท่านด้วย สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเมื่อคุณมาเชื่อพระเจ้า สมาชิกในครอบครัวของคุณทั้งหมดจะได้รับความรอดโดยอัตโนมัติ แต่หมายถึงคุณได้เปิดประตูบานใหญ่ให้พระเจ้าเข้ามาเคลื่อนไหวในชีวิตของครอบครัวคุณ และแตะต้องสมาชิกทุกคนด้วย ดังนั้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับคนในครอบครัวที่ยังไม่เชื่อ ขอเพียงคุณสำแดงชีวิตของพระเจ้าออกมา เพื่อให้คนในครอบครัวได้เห็นพระเจ้าผ่านคุณ พระเจ้าทรงรู้ว่าจะเข้าหาพวกเขาได้อย่างไร มีสตรีชราท่านหนึ่งไม่สามารถไปโบสถ์ได้ เพราะเธอชรามากและขาของเธอก็อ่อนแรง แต่พระเยซูได้ปรากฏกับเธอในนิมิตและพูดกับเธอ เธอไม่เคยเผชิญหน้ากับพระเยซูมาก่อน แต่เธอก็รู้ว่าเป็นพระองค์ และเข้าใจสิ่งที่พระองค์ตรัสกับเธอ หลังจากนั้นคนที่ไปเยี่ยมและพูดคุยกับเธอก็ประหลาดใจอย่างมากในความรู้เรื่องพระเจ้าของเธอ และแม้ในเวลานี้ พระเจ้าก็ยังทรงเข้าถึงสมาชิกครอบครัวของคุณที่ยังไม่ได้รับความรอดอยู่สิ่งนี้ได้เกิดกับคุณตาวัยชราคนหนึ่ง ผู้ซึ่งไม่เคยเห็นด้วยกับการที่หลานมาเป็นคริสเตียน บนเตียงนอนในขณะใกล้สิ้นใจ เขาพยายามอ้าปากหายใจและไม่สบายตัวเป็นอย่างมาก เขาไม่สามารถจากไปอย่างสงบได้ หลานของเขาซึ่งขณะนั้นอยู่กับคุณตาด้วยได้บอกคุณตาว่า คุณตาแค่เพียงยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและพูดว่าลูกเปิดใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก โปรดอภัยให้ลูกด้วย คุณตาก็ยังแข็งขืนและอยู่ในความเจ็บปวดอย่างมาก แต่ในวาระสุดท้าย ท่านก็ร้องไห้หาพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่า และจะเป็นเช่นนี้คือ ทุกคนซึ่งได้ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด พระเยซูจะทำทุกทางเพื่อที่จะช่วยคนให้รอด ลูกหลานได้เห็นสันติสุขของพระเจ้ามาเหนือใบหน้าของคุณตาหลังจากที่ท่านร้องเรียกพระเยซู และท่านก็ได้จากไปแบบเต็มเปี่ยมด้วยสันติสุข ความปรารถนาของพระเจ้าคือให้ทุกคนในครอบครัวของคุณได้รับความรอด ขณะนี้คนในครอบครัวของคุณอาจจะทำให้คุณมีความยากลำบากในการติดตามพระเจ้าบ้าง แต่เพราะการที่คุณเป็นคริสเตียนที่เชื่อวางใจในพระเยซู ประตูบานใหญ่ได้เปิดออก เพื่อให้พระเจ้าพระบิดาในฟ้าสวรรค์ได้แตะต้องพวกเขา
เมื่อคุณมาเชื่อพระเจ้า คุณจะได้เปิดประตูบานใหญ่ให้พระเจ้าเข้ามาเคลื่อนไหวในชีวิตของครอบครัวคุณ และแตะต้องสมาชิกทุกคนในครอบครัวของคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานเผื่อครอบครัวของลูกให้พวกเขาได้รับความรอด ขอทรงเปิดตาใจให้เขาได้เห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน